ถ้าเขาไปเพิ่มไฟตรงอัฒจันทร์ตรงนั้นนะตรงหลังคาของอัฒจันทร์ลำพูนก็ไปเพิ่มแล้วก็ส่องลงมาไอ้เงานักเตะที่เราเห็นชัดๆเนี่ยมันอาจจะช่วยลดได้เหมือนกัน
ครับ ครับ สิ่งที่เราพูดครับเราไม่ได้บอกว่ามันแย่นะการที่ทันใช้นัดแรกอ่ะก็เก่งมากแล้วนะอบถูกปะเพราะตอนแรกเหมือนจะไม่ทันจากดีอ่ะแล้วเพิ่มไปเป็น
เก่งยอดเยี่ยมครับ
perfect อ่ะผมว่ามันคุ้มนะ
ใช่มันจะทำให้เป็นอีกสนามที่น่าไปเยือนและน่าจับตามองอีกสนามหนึ่งของลำพูนนะครับ
ถูกต้อง
สัปดาห์หน้าปีหน้านะครับ ไอ้เหี้ยสัปดาห์หน้า
นะครับไม่ชอบคนฝัดเลยครับ
สุภาพบุรุษลูกหนังครับกลับมาอีกครั้งหลังจากประเดิม comeback มาเมื่อ EP ที่แล้วนะ EP นี้เรามาคุยหลังเกมเกมแรกกันแล้วก็มา preview เกมคู่ที่2กันครับก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้กับพวกเราด้วยการ comeback กลับมาก็หวังที่จะมียอดที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับความสนใจจากทุกๆคนนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มกันที่ทรูแบงคอกครับเอาชนะประจวบไป
ครับผม
2-1 นี่คือเกมวันศุกร์ที่ประเดิมสนามของแท้นะ
ใช่
ก็ประจวบมาวันเดอร์มาทำแผงฤทธิ์ด้วยแบงคอกนี้ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากพีรพัฒน์
ครับผม
แล้วก็มาวันเดอร์ตีเสมอแล้วก็จบที่ทิติพันธ์ท้ายเกมเกมคู่นี้พูดถึง BU ก่อน BU เขาดูยังไม่ลงตัวนะแต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้
นี่นะ
แข้งไทยกลายเป็นว่าเป็นตัวแบกต่างชาติ
อือฮึครับผม
เดี๋ยวต้องดูระยะยาวว่าต่างชาติเขาเนี่ยจะสามารถอัพขึ้นมาแบกหรือว่ากลายเป็นทีเด็ดได้หรือเปล่า
อืม
ส่วนทางประจวบของโค้ชเตี้ยถือว่ามาดีมากนะรู้สึกว่าเล่นดีแต่โอกาสยังใช้เปลืองใครบารอสทาเดลี่หรือว่าวันเดอร์หลุยเอง
อืม
แต่ก็นั่นแหละการเสริมทัพที่เยอะแต่ต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงแล้วก็
ใช่
น่าจับตามองเหมือนกันสำหรับประจวบของโค้ชเตี้ยนะครับ
อืม
คู่ที่2ของแมตช์วีคแรกนะก็คือบุรีรัมย์บุกไปเอาชนะทางหนองบัวพิชยามา
อืม
4-0 ต้องพูดตรงๆนะว่าดูห่างกันจริงๆ
อืม
สำหรับบุรีรัมย์และบุรีรัมย์เซตนี้ดูโหดมากโหดแบบโหดจริงๆแต่ละคนทุกตำแหน่งเลยนะตั้งแต่ประตูยันกองหน้าแล้วด้วยรู้สึกว่าลงตัวแบบลงตัวทุกตำแหน่งนะระบบเขาโค้ชใหม่ออสมาเหมือนไม่ได้มาใหม่
อืม ใช่
เขาดูลงตัวและต่างชาติดูแบกมากและสิ่งที่น่าจับตามองจริงคู่กองกลางพิธิวัฒน์กับธีราทรได้ดูไหม
อืม ได้ดูเป็นอะไรที่ว้าวเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นประสานกันได้ดีขนาดนั้น
ใช่แล้วน่าจับตาและมีสิทธิ์ต่อยอดไปทีมชาติเหมือนกันนะ
อืม อืม
สำหรับพิธิวัฒน์แล้วก็ธีราทรคู่นี้
ใช่
ข้ามมาที่เจ้าบ้านอย่างหนองบัวด้วยความที่โอเคคุณภาพนักเตะอาจจะ
อืม
ดูห่างนิดนึงครับสำหรับทางบุรีรัมย์เนาะเกมนี้ก็เลยดูสกอร์อาจจะออกมาขาดเกินแต่ระบบแบบแผนก็ยังถือว่าน่าสนใจเหมือนกันต้องดูอาจจะต้องใช้
ครับ อืม
เวลาในการปรับตัวเพราะว่านักเตะหลายคนก็ยกมาจากที2นะที่ขึ้นมาต้องดู
แล้วก็ ชื่นชมนิดนึงก็คือประตูตัวที่ลงมาแทนนะครับเรื่องของใบแดงเพราะว่ารู้สึกว่าเขานิ่งนะเขานิ่งแล้วก็เขาโชว์เซฟให้เห็นหลายครั้งแต่ว่าด้วยความที่รูปเกมมันเป็นรองอยู่แล้วแล้วก็มาเหลือ10คนอีกพอเหลือ10คนอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับโดนอัดอ่ะพอโดนอัดเรื่อยๆมันก็ยวบก็ไม่แปลกที่จะเสีย3ประตูเก่งมากแล้วแล้วก็รอพิสูจน์ตัวเองในนัดต่อไปใช่ไหมนัดต่อไปก็ได้ลง
บดินทร์บุญจร นะฮะ แล้วต่อไปแน่นอนเพราะว่ามือหนึ่งโดนใบแดงไป
อ่ะโอเค
นัดต่อไปได้ลงแน่นอนไปต่อกันที่ BG ครับบุรีรัมย์ก็เก็บ3แต้มไปแล้ว BG ก็ไม่พลาดเหมือนกันเอาชนะสุโขทัยไป3-1นะบุกไปชนะถึงถิ่นเลย
อืม
BG เกมนี้ถือว่านักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มและลงตัวเช่นกันนะลงตัวไม่แพ้ทางบุรีรัมย์เลยไทยมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนเนาะจากจอห์นบาโจแล้วก็
อืม
เมวินลอเรนเซนมายิงประตูตีเสมอแล้วก็คู่หูประสานงานเจริญศักดิ์กับชนาธิปก็มายิงคนละประตูจบเกมก็ชนะ
ครับผม
3-1 BG อย่างที่บอกไปในสควอตเล่นตัวจริงนะดูลงตัวในทุกตำแหน่ง
ใช่ครับ อืม
2แข้งที่ผลงาน world class แล้วก็ดูโดดเด่นจริงๆก็คือเจริญศักดิ์กับการกลับมาในรอบนี้นะเขาดูกลับมาแล้วไม่ใช่ดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาจากสมุทรปราการแต่เป็นนักเตะทีมชาติไทยที่ย้ายมาจากเมืองทองประกอบด้วยพี่เจมีการเล่นที่มั่นใจมากขึ้นแล้วก็โชว์คลาสความเป็นชนาธิป
อืม ครับ
ก็ต้องดูกันว่าเกมหน้าเขาจะเป็นยังไงส่วนทางสุโขทัยเกมนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นมาดีนะบาโจ้ยังคงเป็นเดอะแบกของทีมอยู่ไม่ว่าจะซีซั่นไหนหรือซีซั่นไหนบาโจ้ยังเป็นเดอะแบกแต่ด้วยโอเคความลงตัวของผู้เล่นหรือว่าศักยภาพอาจจะต้านไม่อยู่แต่ก็ยังทำประตูขึ้นนำได้นะแต่ก็โอเคจบเกมอาจจะต้านไม่อยู่ส่วนคู่สุดท้ายของทางวันเสาร์การท่าเรือก็บุกไปเอาชนะระยองมา3-1เจ้าบ้านก็ขึ้นนำไปก่อนด้วยจากเดวิดกูเวย่านะครับแล้วก็กลายเป็นว่าท่าเรือมาตีเสมอจากเตียโก้ซินวาแล้วก็
อือฮึ อืม ใช่
super sub ทีเด็ดเบิ้ล2เลยนะธีรศักดิ์เผยพิมายอย่างแรกที่น่าพูดถึงเลยคือธีรศักดิ์เผยพิมายเขาลงมาแล้วก็โชว์ของได้ดีมากกล้าเล่นแล้วก็เขาดูอัปเกรดจากเด็กดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาจากพามแบงคอกอะ
ใช่ แจ้งเกิดแล้วเนาะ
แจ้งเกิดได้แล้ว
อืม
เขาดูดีมากแต่สำรองลงมายิงกลายเป็นว่าแล้วกองหน้าตัวจริงหายไปไหน
ใช่
ก็เนี่ยแหละโมต้ากับดุมบูย่า
อืม
ดูจะไม่ลงตัวในการจับคู่กันเกมแรกนะครับสำหรับการท่าเรือควรจะมีคนหนึ่งลงคนหนึ่งนั่ง
ใช่ครับ อืม
แต่อย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้นะคนหนึ่งลงคนหนึ่งนั่ง เพราะว่าเขาคือกองหน้าที่สไตล์คล้ายกันก็คือกองหน้าเบอร์9ที่ป้อนจบป้อนจบเขาไม่ใช่ลงมาล้วงเองหรือว่าพาบอลไปเองก็น่าจับตามองเลยว่าแท็กติกของท่าเรือจะปรับให้เขาสองคน
อืม อืม อืม
ลงตัวได้หรือเปล่ารวมถึงฟอร์มของธีรศักดิ์
ครับผม
ระยองน้องใหม่รูปเกมสู้ได้ดีนะว้าวเหมือนกัน
ใช่
ตัวตัดสินเกมน่าจะอยู่ที่ต่างชาติของระยองที่ยังดู
อือฮึ
ไม่เปรี้ยงเท่าไหร่แถมมาก็มีทำเข้าประตูตัวเองด้วยระยอง
อืม
ก็ต้องตามต่อนะ
อย่าเพิ่งเสียความมั่นใจต้องไอ้นี่กว่านี้
ใช่
ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้
ไปต่อที่คู่วันอาทิตย์ครับราชบุรีแพ้กับทางนครปฐมไป2-3
อืม
คู่นี้ได้ดูน้อยราชบุรีก็ยังพลาดง่ายเกินไปเนาะ
อืม
แต่นครปฐมต้องบอกว่าโอ้โหแทคติกของนาบาสมาดีมากแล้วมาแซง3ลูกรวดน่าสนใจเหมือนกันสำหรับนครปฐมที่เปลี่ยนโครงสร้างทีมจากฤดูกาลที่แล้วเกือบครึ่งทีม
ครับ
นะดูคู่นี้แต่ก็นั่นแหละครับ
เนี่ยน่าจะเป็นคู่พลิกคู่เดียวเลยมั้งที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นอะอะไรประมาณนั้นอะ
ใช่
อืม
แต่ราชบุรีก็ต้องมองระยะยาวเพราะว่าเขายังไม่มีนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
อืม
ที่เกมนี้ก็ยังไม่มีชื่อนะครับ
โอเค
ก็ต้องมาปรับกันต่อสำหรับทางราชบุรี
อื
ตอนที่ลำพูนครับเปิดสนามใหม่เอาชนะอุทัยธานีมา 1-0 ประตูชัยจากโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานพูดถึงโฟแบร์กันหน่อยโฟแบร์ต้องบอกว่าจากนักเตะเดินสายแล้วเขาเปลี่ยนอัปเกรดมาเป็นนักเตะอาชีพได้แบบ
ครับ สลัดทิ้งแล้วอ่ะเรียบร้อยอ่ะมันไม่มีคราบนักเตะเดินสายแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วโอ้โหน่าจับตามองว่าฟอร์มของเขาต่อยอดเป็นทีมชาติชุดใหญ่
ครับผม
ส่วนทางอุทัยก็ต้องปรับความลงตัวนักเตะหลายคนส่วนประเด็นดราม่าของแน่นอนประเด็นนี้
ใช่ พูดถึงไหม
ไม่พูดไม่ได้เหมือนกันเพราะสนามต้องบอกว่าโอเคเขาสามารถความสว่างเขาสามารถเล่นได้มันยังไม่
อ่าได้
perfect อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ถ้าให้พูดถึงแก้ไขเพิ่มไฟแน่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วถ้าเห็นอัฒจันทร์นะไม่แน่ใจว่าใครสังเกตหรือเปล่าถ้าเขาไปเพิ่มไฟตรงอัฒจันทร์ตรงนั้นนะตรงหลังคาของอัฒจันทร์ลำพูนเข้าไปเพิ่มแล้วก็ส่องลงมาไอ้เงานักเตะที่เราเห็นชัดๆเนี่ยมันอาจจะช่วยลดได้เหมือนกันเกมนี้ต้องบอกว่าหญ้าสวยอย่างแรกที่ต้องชมหญ้าสวยแล้วบรรยากาศคึกคักมาก
ครับ ครับ ใช่ สมกับที่รอคอยอ่ะผมพูดการดราม่าแป๊บนึงไม่ได้พูดเพื่อแก้ตัวนะแต่ว่าการดราม่านิดนึงคือสิ่งที่เราพูดครับเราไม่ได้บอกว่ามันแย่นะการที่ทันใช้นัดแรกอ่ะก็เก่งมากแล้วนะอบถูกปะเพราะตอนแรกเหมือนจะไม่ทันการที่สโมสรทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วนะครับนี่เพิ่งนัดแรกครับมันมีเวลาเพิ่มอยู่แล้วอะไรเงี้ยจากดีอ่ะแล้วเพิ่มไปเป็น
เก่งยอดเยี่ยม
perfect อ่ะผมว่ามันคุ้มนะ
ใช่มันจะทำให้เป็นอีกสนามที่น่าไปเยือนและน่าจับตามองอีกสนามหนึ่งของลำพูนนะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ไปต่อที่คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นครราชสีมาพบกับทางเมืองทองคู่นี้โคราชได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะจากสยามแยบที่
ใช่
3แล้วก็ปรเมศตีเสมอให้เมืองทองแล้วก็เกคูร่ามาทำประตูชัยเกมนี้ที่อยากจะพูดอย่างแรกทางเจ้าบ้านโค้ชโจวางแผนดีมากพี่โจวางแผนมาประเดิมไทยลีกได้ดีมากเหมือนกันนะบรรยากาศกลับมาคึกคักมาก
สนุก
นี่คือสีสันของบอลไทยที่โคราชเพิ่มสีสันขึ้นมาให้ได้
ใช่ครับ
สำหรับบรรยากาศแฟนบอลแล้วก็อีกหนึ่งคนที่น่าพูดถึงคือธนชัยหนูราช
อืม
ชิงเห็นไหมเขาเซฟแบบเซฟได้เยอะมากเหมือนกันนะ
เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมมาอยู่แล้วครับแล้วก็นัดนี้ก็ฟอร์มดีมากที่ไม่แพ้ผมว่าก็แกนี่แหละเป็นปัจจัยหลัก
เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันต้นของนัดเปิดสนามเลยนะสนุกมากแล้วก็แต่เมืองทองแท็กติกของกุนซือใหม่ดูหลากหลายเกินไปเขาปรับแผนจนนักเตะบางคนอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเขาอาจจะสับสนก็ได้นะในฟอร์มของนักเตะธีรพัฒน์เลาหบุตรเริ่มเกมมาไปเล่นกองกลางสักพักถอยมาหลัง
ครับ อ่า อืม ครับ อืม
จักรพันธ์เล่นหลังสักพักขึ้นไปกองกลางอะไรพวกนี้หลัง4เป็นหลัง3หลัง3กลับมาเป็นหลัง4ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเซตแบบนี้ตั้งแต่ตอน pre-season แล้วก็ได้แต่แค่
อืมฮึ
อาจต้องใช้เวลาแต่ถ้าไม่มีปรเมศกับคณะนี่เมืองทองมีแย่นะ
ถือว่าเป็น2ตัวที่น่าจับตามองตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ไม่เกินคาดโอเคขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อย่างคณะก็แข็งขึ้นเรื่อยๆเราเห็นพัฒนาการแบบปึ้ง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 คราวนี้อยากถามโอบในฐานะที่โอบติดตามเมืองทองเหมือนกันอยากถามว่าแล้วเบอร์10คนใหม่อ่ะเป็นยังไงบ้างทั้งเรื่องของหน้าที่ที่เขาทำแล้วก็บทบาทที่ได้รับอ่ะเป็นไงบ้าง
ปรเมศฟอร์มเขาในนัดแรกถือว่าเขาคือเดอะแบกแต่แค่อย่างเดียวที่กลัวเหมือนกันก็คือกลัวว่าเบอร์10ในหลังเขาเนี่ยจะเป็นแรงกดดัน
อืม ครับ
ว่าเขาต้องยิงประตูเขาต้องแบกตรงนี้มันจะทำให้ฟอร์มเขา
อืม
drop ลงหรือเปล่าแต่ถ้ามันอาจจะเพิ่มความมั่นใจว่าเอ้ยใส่เบอร์10แล้วมันมั่นใจขึ้นนี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่พาเมืองทองประสบความสำเร็จก็ได้ตามกันต่อครับแฟนเมืองทองนัดแรกแพ้ไปปลดโค้ชซะแล้วบอกมีลอส
อืม
comeback ใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นๆถ้านัดหน้าในบ้านยังแพ้อีกอยู่ยากเหมือนกัน
ค่อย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 น่าติดตามละค่อยน่าติดตามหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยู่ยากเหมือนกันไปตอนที่คู่ท้ายวันจันทร์
ครับ
สิงห์เชียงรายเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป2-0
อืม
เกมนี้เชียงรายมารูปแบบใหม่นะนักเตะหน้าใหม่หลายคน
ครับ
แต่ก็ถือว่าในบ้านเขายังดีเขายังทำผลงานแล้วก็ปรับ squad ทีมได้ดีได้ลงตัวกลายเป็นว่าขอนแก่นที่ดูตัวผู้เล่นจะดูได้เปรียบกว่าเนี่ยกลายเป็นยังไม่ลงตัวเลย
อืม ถูก
ต่างชาติโอกาสจบสกอร์เยอะ
ครับ
แต่ก็ทำไม่ได้สำหรับคู่สุดท้ายนะครับ
อืม
แต่คู่นี้ก็ยังเกือบจะหลับเหมือนกันนะ
ก็อย่างน้อยก็ยังโอเคที่เชียงรายเอาอยู่
น่าติดตามเหมือนกันเชียงราย
ครับผม
นักเตะแบบนี้สควอตแบบนี้การปรับทัพแบบนี้ต้องดูว่าเขาจะ
อืม
ไประยะยาวได้ขนาดไหนเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ recap หลังเกม
ครับ
ไทยลีกนัดเปิดสนามสัปดาห์แรกนะครับช่วงต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดู preview กันดีกว่าในแมตช์ที่2เตะติดต่อกันเลยเตะต่อกันเลยในสุดสัปดาห์นี้นะไปดูกันดีกว่าว่าใครพบใครแล้วก็ผลงาน
ใช่ อืม
preview จะเป็นยังไงครับไปดูกันดีกว่า
ครับผม
preview ก่อนเกมครับ มาดูไทยลีกแมตช์ที่2ครับ
ครับ
เกมแรกเลยประเดิมที่
อืม
BG Stadium นะ
ครับ
BG เจอกับทางระยองวันศุกร์ 19:00 น. BG แน่นอนหวังที่จะเก็บ3แต้มแล้วก็พกความมั่นใจแล้วทีมลงตัวอย่างที่บอกไปส่วนระยองต้องดูว่าความลงตัวเขาจะเพิ่มมากขึ้นหรือว่าต่างชาติจะสามารถยกระดับฟอร์มมาแบกทีมได้หรือเปล่า
ใช่ อืม นัดนี้เหมือนบังคับชนะ BG อ่ะ
ใช่
อืม
ใช่ถ้า BG อยากลุ้นแชมป์แบบยาวๆก็ต้องเก็บไปได้แต่ก็มองว่า BG นะครับ
โอเค BG เหมือนกันครับ
BG
BG เหมือนกัน
ไปต่อที่วันเสาร์ครับ
ครับ
เกมแรกเลยที่ราชบุรีคู่นี้มีการสลับโปรแกรมนะเป็นราชบุรีมาเล่นในบ้านก่อนแล้วก็อุทัยมาเยือน 8:30 น.ราชบุรีเล่นในบ้านแน่นอนต้องคุมความได้เปรียบแล้วแหละหลังจากนัดแรกเขาประเดิมไม่ดีเลยนะ
อืม ครับผม อืม ใช่ครับ
ไปแพ้มานัดนี้ได้เล่นในบ้าน2นัดติดก็ต้องเก็บ3แต้มให้ได้ส่วนทางอุทัยเกมแรกก็ไปเยือน
อืม อืม
มาเหมือนกันแต่คู่นี้ถ้าเทียบศักยภาพรู้สึกว่าเขาจะทันกันนะกลายเป็นมองว่ามีโอกาสเสมอสูงเหมือนกันนะคู่นี้เพราะว่าตัวผู้เล่นเขาดูทันกันและความลงตัวจากนัดแรกเขาดูสูสีกันนะขิงว่าไงผลคู่นี้
ผมให้เจ้าบ้านเพราะผมรู้สึกว่ามันมีแรงกระเพื่อมนะราชบุรีอ่ะจากนัดแรกอ่ะมันมีแรงกระเพื่อมอยู่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ต่างเลยอ่ะคู่วันศุกร์ครับราชบุรีบังคับชนะ
แต่ว่ามองว่าเสมอนะมีโอกาสที่เสมอเหมือนกันคู่นี้นะครับไปดูกันที่คู่สุดท้ายของวันเสาร์วันเสาร์มี2คู่นะ
ได้ได้เลย ครับ
พีทีประจวบพบกับทางหนองบัวแพ้มาคู่ต้องบอกว่าประจวบกลับมาเล่นในสามอ่าวไม่มีทางที่จะยอมเสียแต้มแน่นอน
อืม อืม อืม
แล้วนัดแรกไม่มีแต้มด้วยนัดนี้โค้ชเตี้ยเดินหน้าใส่เต็มแน่นอนครับหลายคนก็ว่าฟอร์มบาลอเตลลี่ได้เจอกับทีมเก่าด้วย
ครับ เดิน อืม
ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะยิงประตูได้หรือเปล่านะ
ครับผม
หนองบัวอย่างที่บอกไปต่างชาติเขายังดูปรับไม่ดีเท่าไหร่เขายังปรับตัวไม่ได้แล้วยังทดแทนหลายๆคนไม่ได้แล้วเกมนี้หนองบัวขาดประตูด้วยนะ
ครับ อืม
คุณแจ่มสุวรรณที่โดนใบแดงไปนัดก่อนก็ต้องเป็นปรินทร์กุญชรต้องดูว่า
ครับผม
จะยวบหรือเปล่าสำหรับเกมรับนะครับแต่มองว่าเกมนี้ประจวบมีโอกาสเก็บ3แต้มสูง
อืม เหมือนกันครับประจวบ
มาดูวันอาทิตย์บ้างเริ่มที่คู่แรกของวันอาทิตย์ครับเมืองทองมาเล่นในบ้านพบกับทางลำพูนทองนี่ไปแพ้มาส่วนทางลำพูนนี่เก็บชัยมาในนัดแรกนะเมืองทองเกมนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ต้องแก้ตัวนะแต่ต้องเรียกศรัทธาเหมือนกันนะสำหรับโค้ชจีโอเพราะว่าในบ้านด้วยใครจะลงในตำแหน่งไหนด้วยนะ
อืม ใช่ อืม
ต้องดูด้วยแล้วเขาจะใช้แผนไหนตกลงจะเอาหลัง3หรือว่าจะตกลงจะเอาหลัง4ลำพูนแน่นอนกาม่ามาพกความมั่นใจมาต่างชาติอาจจะดูไม่หวือหวามีวิกเตอร์ที่โอเคบัญชาการแล้วก็ตัวไทยอนันต์ยอดสังวานพวกนี้ก็ยังดูผักสีผักไข่ได้นะแต่เกมนี้ศรัทธาเมืองทองต้องเรียกอะไรครับ
อืม ใช่ต้องได้ต้องได้เหมือนกัน
ต้องเรียก ก็มองว่าเฉือนได้เมืองทองในบ้าน
อืม เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเมืองทองในบ้านก็ได้ได้แหละได้ยังไงก็ได้ได้
คู่ต่อไปครับที่ขอนแก่นเจอกับทางสุโขทัย
ครับ
ขอนแก่นยังก็ต้องดูว่าศักยภาพทีมของเขาจะลงตัวกันได้ขนาดไหนนะโค้ชธนาชนะบุตรนะครับ
อืม
รวมถึงต่างชาติด้วยที่จะไม่แผงฤทธิ์สักเท่าไหร่นะแต่โอ้โหแต่ขอนแก่นในบ้านเหมือนกันเลยนะไม่มีทางยอมเสียแต้มแน่นอน
โอ้
ในบ้านเขาดีนะครับทางขอนแก่น
เดินหน้าข้ามมันแน่นอนอ่ะไม่ต้องห่วง
ใช่
อืม
สุโขทัยเกมนี้มาเยือนก็นัดแรกแพ้มาด้วยนัดนี้ก็ต้องหวังมีแต้มกลับไปแหละแน่นอนแกนหลักอย่างบัตโจ้อะไรพวกนี้สีโรจน์ก็น่าจะเป็นแกนหลักที่รอล่าตะข่ายเกมนี้สูสีเป็นอีกหนึ่งเกมที่โอกาสออกเสมอสูงเหมือนกันครับขอนแก่นแล้วก็สุโขทัยไปดูกันที่บิ๊กแมตช์เลยผมมีบิ๊กแมตช์ตั้งแต่
อืม
matchday ที่2
ครับ
โอ้โหเหลือจะเชื่อบุรีรัมย์ครับเปิดบ้านต้อนรับกับทางทูแบงคอกทูแบงคอกก็อาจจะสภาพร่างกายอาจจะล้ากว่าเพราะว่าไปเตะ
อืม
ACL มาซึ่ง
อ่า
เราถ่ายก่อนที่แบงคอกจะเตะนะครับ
ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่แน่นอนสภาพร่างกายเขาเป็นรองแน่นอนถึงแม้ว่าจะเก็บชัยชนะมาทั้งคู่แต่มาเล่นเกมเยือนด้วยแล้วก็เพิ่งกลับมาจากจีนด้วยสำหรับทางแบงคอกส่วนบุรีรัมย์
อืม
squad แกร่งมากแกร่งจริงๆสำหรับบุรีรัมย์นะทุกตำแหน่งทุกแผนเลยเกมนี้พูดตรงๆว่าตอนนี้แบงคอกยังหยุดบุรีรัมย์ยาก
อืม
ไอ้ squad แบบนี้ของ
ใช่ครับ
บุรีรัมย์แล้วก็รวมถึงนักเตะต่างชาติที่แบงคอกอาจจะยังไม่ลงตัวด้วยเกมนี้บิ๊กแมตช์มองว่าบุรีรัมย์น่าจะเฉือนได้นะ
อ่ะบุรีรัมย์ผมให้บุรีรัมย์
คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นครปฐมนะเจอกับทางโคราช
ครับผม ครับ
นครราชสีมามาสด้านครปฐมโหไปเซอร์ไพรส์เก็บ3แต้มมาได้
ใช่
เจอกับทางโคราชที่ก็เก็บ3แต้มมาได้เหมือนกันนครปฐมเกมนี้ต้องดูว่าเขาจะลงตัวขนาดไหนและจะต่อยอดฟอร์มได้ขนาดไหนนะสำหรับนาบาสส่วนทางลูกทีมของโค้ชโจแน่นอนมาเต็มแต่ก็ยังเช็คอาการของเกคูล่าฟันหลุดไป1ซี่แล้วก็ยังขาดสยามยัดเนาะที่ต้องพัก
อืม อืมสยามแยบล่าสุดโคราชลงครับสยามแยบพัก4-6 สัปดาห์นะบอลโคราช
รอกันต่อไปเกมนี้การขาดสยามยับก็น่าจะไม่มีผลกระทบเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่ายังมีเดวิสันยังมีเกคูล่าแล้วก็เดนนิสด้วยโอโจรู้มืออยู่แล้ว
อืม ใช่รู้วิธีใช้มีคู่มือ
ครับ ก็สามต่างชาติยังอยู่กันครบก็ในเกมที่ให้เสมอก็ไม่น่าเกลียดแต่ถ้ามองภาษีฝ่ายชนะมองว่านครปฐมในบ้านก็ไม่ยอมใครเหมือนกันแต่ถ้าฟันธงบอกมองว่าเสมอไปก่อนครับคู่นี้
โอเคครับอ่ะผมว่าโคราชผมเชียร์โคราชอันนี้ไม่มีอะไรเลยผมเชียร์โคราชโอเคครับ
ปิดท้ายที่คู่มันเดย์ไนท์ครับนี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคู่นี้ก็บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะ
อืม
แต่ตอนนี้ศักยภาพอาจจะ
drop ลงไป
ต่างกันนิดนึงเนาะสำหรับท่าเรือก็จะเจอกับทางสิงห์เชียงรายท่าเรือกลับมาเล่นในแพทสเตเดียมเกมที่แล้วไปเก็บ3แต้ม3แต้มของท่าเรือเกมที่แล้วน่าจะเรียกความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเขามาได้ประตูชัยแล้วก็มาตามตีเสมอในช่วงท้ายๆนะทางเชียงรายเองความมั่นใจก็ไม่น่าลดกว่าท่าเรือแน่นอนเพราะว่าเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้เกมนี้ก็มองดูว่าท่าเรือภาษีในบ้านแน่นอนต่อหน้ากองเชียร์แพทสเตเดียม
อืม ครับ
ไม่น่าออกทางอื่นนอกจาก3แต้มต้องดูว่าเชียงรายจะมาต้านได้ขนาดไหนแต่มองว่าคู่นี้ก็ท่าเรือครับน่าจะมีโอกาสเก็บชัย
ท่าเรือเหมือนกันครับ
อันนี้ก็คือไทยลีก1เนาะทั้งผลแล้วก็พรีวิวเดี๋ยวเราข้ามไปดูที่2กันหน่อยครับที่2ปีนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ
อืม ใช่
หลายๆทีมถือว่าเสริมทัพกันได้ดีชลบุรีเปิดหัวมาได้ดีมากแล้วก็ตอนนี้ขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงกันเหมือนกันนะครับมีโอกาสที่ชลบุรีจะนำยาวไหมมองมีโอกาสเหมือนกันนะ
อืม เฮ้ย มี จากฟอร์มแบบโคตรโหดกระโดดยิงอ่ะมีแน่
มอง ปีนี้เปลี่ยนเป็นคนละเรื่องกับปีที่แล้วเหมือนกันนะชลบุรี
ๆใช่ครับ
ส่วนโปรแกรมนัดที่2ของไทยลีก2ครับวันศุกร์นี่อยุธยาครับเจอกับทางมหาสารคามวันเสาร์ครับกาญจนบุรีนี่เจอกับทางชลบุรีชลบุรีไปเยือนนะลำปางครับเจอกับทางแพร่
อืม
นี่ก็บ้านใกล้เรือนเคียง
บ้านใกล้เรือนเคียง
แล้วก็เชียงใหม่ครับเจอกับทางบางกอกบางกอกบินไปไกลนะบางกอกก็ฟอร์มดีนะครับเกมแรกเก็บ3แต้มมาแล้วก็ไปดูวันอาทิตย์ศรีสะเกษเจอกับทางสุพรรณบุรีในบ้านศรีสะเกษแฟนบอลน่าจะคึกคักเหมือนกันนะศรีสะเกษพัทยาเจอกับทางชัยนาทครับสมุทรปราการเจอกับทางตราด
อืม
FC
ครับ
ก็ปิดท้ายที่โปลิศเทโรครับเจอกับทางนครศรียูไนเต็ด
อืม
โปรแกรมไทยลีก2ก็น่าดูเนาะ
อืมใช่น่าดูน่าดู
ปีนี้ ไทยลีก2ไม่แพ้ไทยลีก1แน่นอนความอรรถรสแล้วก็สีสันเนาะ
ครับผม อืม
ตัวนี้ก็คือสุภาพบุรุษลูกหนัง EP 2ไทยลีกกลับมาแบบนี้ก็มีโอกาสที่เราจะกลับมาไลฟ์ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษซีซั่น2นะได้นะ2 กันนะ
จริงๆมันก็หลายปีแล้วนะที่เราทำอะแต่ว่าเราทำแบบคลิปหรือว่าอะไรจริงจังที่แบบขึ้นมาพูดอะจริงๆปีแรกเราก็ทำแต่ว่าเราพักมาสักพักหนึ่งอะมันก็เลยแบบซีซั่น2ก็ได้ที่แบบจริงจังจริงๆอะนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวแน่นอนว่าอาจจะมีไลฟ์นะแต่ก็เดี๋ยวดูว่าเป็นสัปดาห์ไหนไลฟ์ก็มาพร้อมกัน4 คนแน่นอนนะครับส่วนคลิปนี้สุภาพบุรุษลูกหนังก็ลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันในครั้งหน้าบทสรุปของไทยลีก1แล้วก็ไทยลีก2จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็ตามครับ
อืม ใช่ ครับ
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย